ภาษาต่างประเทศนะครับที่ได้จัดกิจกรรมเป็นการสร้างเสริมประสบการณ์ ให้กับนักเรียน นะครับก็เลยมาจัดในห่วงเวลาเทศกาลสำคัญนะคือช่วงเวลาวันคริสต์มาสซึ่งเป็นวันสำคัญของ ปวงชนชาวศาสนาคริสต์ ถึงแม้ว่าเราจะนับถือศาสนาพุทธ แต่ว่าเนื่องจากเราต้องอยู่ร่วมกันในโลกนะครับเพราะฉะนั้นการเรียนรู้เรื่องวัฒนธรรมต่างๆนั้นจึงมีความจำเป็นนะครับมีความจำเป็นมีความสำคัญนะครับ นักเรียนคงได้รับความรู้ เกี่ยวกับวันคริสต์มาสซึ่งกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศได้จัด องค์ความรู้ให้กับพวกเรา นะฮะว่ามันเป็นวันประสูติของพระเยซูนะครับซึ่งเป็นศาสดาของศาสนาคริสต์ แล้วก็ในช่วงเวลานี้ก็จะมีการ มอบของขวัญอวยพร สิ่งดีๆ ให้กันและกันนะครับการที่กลุ่มสาระภาษาต่างประเทศได้จัด กิจกรรม English Day ในวันนี้นั้นก็ทำให้สอดคล้องกับวัฒนธรรมประเพณี ที่ เราควรจะรู้ควรรับทราบ ด้วยนะครับก็ขอขอบคุณและขอชื่นชมพร้อมทั้งให้กำลังใจนะครับกับ คณะครูกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศแล้วก็ขอให้นักเรียนทุกๆคนที่ร่วมงานในวันนี้ ผมต้องกล่าวภาษาอังกฤษก่อนนะ Merry Christmas and Happy New Year โอเคครับ